เป็นไรอ่ะ
ตะคริวกิน เครียดเจ็บ เอ้ยแม่งขึ้นเป็นลูกเลยอ่ะ เนี่ย
บาปกรรมเปล่าบาปกรรมเปล่า
เดี๋ยว
อุ้ยขาเบี้ยวเลยอ่ะ
เจ็บจริง
พูดไปเรื่อย Channel จ้า
สีทำลาย
เตรียมรองเท้าพี่
ไปงานเหรอ
เอ้าวันนี้ตีแบดกันอ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อน ไปปุ๊บแล้วก็หยิบไปเลย รองเท้าตีแบด หนูใส่ชุดกีฬามาแล้ว ไปท้าพี่แพรมันล้างแค้นครั้งที่แล้วมันตี เหนียวจัด อยู่ในคอร์ตแบดไม่ยอมออกเลยจ้ะใส่
กติกาคืออะไร
เดี๋ยวจะให้พี่แพรตีแข่งกับหนูนะคะใครแพ้ก็คือวิ่งรอบคอร์ตแบดค่ะ คอร์ตของตัวเอง โดยต้องอยู่บนเส้นสีขาว ห้ามล้มนะถ้าล้มเริ่มใหม่
สไตล์ของแพรเขาเป็นไง
ฮะ
สไตล์การตีเขาเป็นไง
เขาชอบหยอดหน้าเน็ต เดี๋ยวเราจัดเลยหยอดให้แบบปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยเดี๋ยวไปรอดูกัน
แพ้ วันนี้ตีแบดเหรอ
ใช่ใช่วันนี้ทุกวันศุกร์
รู้ป่ะสิมันท้าดวลมา
อ้าวจัดสิรออะไร
กลัวไหม
ไม่ จิ๊บจิ๊บเราสายพวกกีฬานี่โม้เดี๋ยวแพ้อายเขา
สไตล์การเล่นสิเขาเล่นไง
เขาชอบตีอัดตัว ไม่รู้ไปทำแล้วไปโกรธนักหนา
สู้ไหมวันนี้
ว่ะสู้วันเนี้ยสู้ ไม่อ่อยหรอก
เขามีกติกาคนแพ้ด้วยนะ
มี โอ้เขาตั้งเขาเอง
ใช่
โอ้โหดีเฮ้ย <laughs> ตั้งเขาเอง
เห็นเขาบอกเขาจะให้วิ่งรอบสนามเลยนี่แหละ
ตั้งมาฆ่าตัวเอง แต่เขาตั้งมาฆ่าตัวเองเดี๋ยวจะมายืนดูแบบตบมือแล้วร้องเพลงเชียร์ด้วยสีสู้ๆอยู่ขอบสนามตอนเขาวิ่ง ไปเต็มตัวดีกว่าเดี๋ยวแบบ เก็บแรงไว้ดูคนดูวิ่งรอบสนามกันดีกว่า
ตอนนี้ถึงคอร์ตแบดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีคนแหกตายไหม
เฮ้ยจะมาเชงนี่เฮ้ยก็จะมาเชงนี่ อะไรยังไง ตัว
กติกาอะไรกติกาอะไรกรรมการ
กติกาคืออะไร
ไม่มีกติกา ตีจนกว่าจะเหนื่อย
กติกามี3เซต
3 เซต15 ลูก
2 ใน 3เซตละ5 ลูก
ไป
ออก1-0น้ำกดได้
<laughs>
นี่1-1นะ
ไม่ต้องกลับแล้วเนาะ
ไม่ต้องกลับ
มา
เซตนี้ตัดสินออกโดนไม้เปล่าโดนไม้เปล่า โดนไม้เปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเลยเราได้ยิน
1-0 เฮ้ย1 เท่า
ได้
2-1แพ้เลี้ยงตีน้อย เฮ้ย 3-1โอ้โห นินจาค่อยจะโป๊ะ3-2ลง ลง ลงดูดิ3 เท่า สูสีมากเลยเซตนี้
สองลูกยาวนะ
4-3 4 เท่า เร็วลูกสุดท้ายตัดสิน ออกนะ ออกกระโดนไม้ค่ะ โดน แพ้ได้ ลูกสุดท้ายสี่เฉียดค่ะ
พูดอะไรหน่อย
เบื่อว่ะแม่ ท้าแล้วแพ้ไงวะ
แพ้เราผ่าน
อะไรตึงโป๊ะไหมเนี่ย
ตัวเองเป็นคนท้าแล้วก็แพ้เอง
ต่อชิว
เออ
วิ่งกี่รอบ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะเมื่อเช้าได้กัน10 รอบปะ
กูตาย
3 รอบพอ3 รอบพอ
โอ้สามรอบก็หนัก
วิ่งแล้วปะเนี่ย
ไม่ไม่ในเส้นในเส้นห้ามออก
นะ
วิ่งเลยเหรอ
รอบไหนรอบใหญ่หรือรอบเล็ก
รอบใหญ่
รอบใหญ่เลยรอบ
รอบใหญ่อย่างนี้ไงรอบเล็กก็ตัดอย่างนี้
ออกไม่ใช่ดูว่ารอบสนาม
เอายังแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเอายัง
เอาแล้ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ออกกำลังกายเป็นไงบ้างคะจ็อกกิ้งเบา
ตี ตีแบดยังไม่เหนื่อยเท่าวิ่งรอบสนามเลย หายใจไม่ทัน คนแหกตายเลย
ทำไมไม่พูด
<laughs> พูดแล้ว เหนื่อยจริง
อะไรวะ
แพ้เอาเขารอบนี้เขาชนะไปเดี๋ยวคอยไปดูรอบหน้าทำอะไรมั่งฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ไว้ไว้
ดูความสมัครสมานสามัคคี สองคนหัวใจดวงเดียว
สีไม่เข้าใจหรอกคำว่าใจสื่อใจอะ ผสานเป็นหนึ่งเดียวอะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอันน่า อันน่า ไอ้
ก็ดูดิก็ดูเขาแบ่งทีมเนี่ยเวลาแบบเวลาลูกตื้นอะ
เขาจะ
เป้จะเป็นคนรับเวลาลูกมาไกลๆอะแพรจะเป็นคนรับ
วันนี้เขาถักเปียเลยนะเขาสวยมากเลยวันนี้
เวลาแพรตีอะสังเกตดิเป้เขาจะหมอบลงเขาจะแบบ
เออ
จังหวะเขาจะรู้กันอะ
ใช่เขาเหมือนเขามีแบบ
เขามีใจสื่อใจ
เส้น เออใช่ใช่ใช่
เธอคือความรักหรือเปล่า ถามหัวใจเบาๆมันก็ตอบไม่แน่ใจ ถ้าไม่ได้
ออกกำลังกายแล้วไปไหนต่อสิ
มาชาบูแม่ตีน้อย
หนูรู้สึกอ่ะอันนี้ตอนนี้
เราอย่าไปทดท้อกับการออกกำลังกาย กี่โมงแล้วพี่แพร
เพราะว่า อาจจะต้องไปในวันนี้ได้ รู้แหละว่าในอักเสบมันไม่ได้
สี่ทุ่ม
เขาก็แค่
สี่ทุ่มสองนาที
หายได้ยา
ทำอะไรกินชาบูดิ
ก็เลเซอร์แค่แบบ2,000ก็พอไงเราครั้งต่อไปก็เอาแค่แบบยาทายากินบอกว่าตอนนี้แบบ เอาแบบรอยเดี๋ยวค่อยๆรักษาได้
กินจบ ตบด้วยชาบู
แค่แบบ
ยังอยู่ในชุดไอ้นี่อยู่เลยอยู่ในชุดกีฬาอยู่เลย
อาทิตย์หนึ่งเอาเพราะมันเหมือนแบบมันยังแสบหน้าอยู่ตอนแรกที่ถามคิดว่าไปกี่ครั้ง
เลเซอร์คืออะไร
แล้วสังเกตนะไม่มีผักเลยนะชาบูเราอะ น้ำ กินน้ำ เร็วกินเดี๋ยวไม่
โอ๊ย
เปียกเลยเนี่ย
แพ้แล้วพานเหรอ
ธรรมดาจอกแกแล้วพาโหอะไรวะ
มันคือความอ่อนว่าง เดี๋ยวเปียกด้วย
เปียกเลยอะดูเปียกขนาด จิตใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย
อีมากตรงเนี้ยอีมาก
เป็นไรอ่ะ
ตะคริวกิน เชี่ยเจ็บ เอ้ยแม่งขึ้นเป็นลูกเลยอ่ะ เนี่ย
บาป บาปกรรมเปล่าบาปกรรมเปล่า
เดี๋ยว
อุ้ยขาเบี้ยวเลยอ่ะ
เจ็บจริง
ยังไม่หายอีกเหรอ
ยังต้อง เดี๋ยวหนูลองไอ้นี่ ไม่กล้ายก
หายยังไม่หายเหรอ
ดีขึ้นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง มันเสียวอ่ะ
ไม่ปวดตรงเนี้ย
เป็นบาปกรรมอ่ะแพ้
กำตามสนองเหรอ
การมันติดจรวดไว้นะเดี๋ยวนี้
เอา ออกไว้ข้างสนามหน่อยเอาหนูเอาไว้ข้างสนามหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง เจ็บ
แพ้ สาแก่ใจปะ
เอาน้ำเอาน้ำ